สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับวันนี้เราพามาชม Honda City นะครับผมตัวนี้ตัว RS นะครับ 2020 ใส่สเกิร์ตรอบคัน Drive68 นะครับคันนี้ชิ้นหน้าชิ้นใหญ่นะครับด้านหน้าชิ้นใหญ่เลย ครอบด้านบนไฟตัดหมอกเลยนะครับแต่ตัดหมอกยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับไม่ได้บังนะครับ ด้านข้างก็เส้นสายดีไซน์มาได้สวยๆนะครับคมเลย ปาดเปรียวนะครับผม คันนี้ด้านท้ายท่อเหลี่ยมนะครับสไตล์ VIP นะครับผม แนวใหม่นะครับท่อแบบนี้ ไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ทรงนี้จัดให้สวยๆหล่อๆครับ VIP ดูหรูหราและสปอร์ตในคันเดียวกันเลยครับ อยากแต่งรอบคันแบบนี้ก็ทักมาได้นะครับผมร้าน BR Skirt นะครับโซนมหาชัยพระราม2นะครับ เดินทางสะดวกครับคันนี้ลูกค้าวิ่งมาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะครับผมขอบคุณมากๆอันนี้ครับวันนี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมคลิปอัปโหลดทาง YouTube และหน้าเพจนะครับ วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ